โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับนี่ผมไซโคนี่นะครับวันนี้ในเกมของ Dead by Daylight นะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นฆาตกรที่มีชื่อว่า The Deatslinger นี่นะครับก็เป็นฆาตกรที่มาใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือเปล่าสำหรับผมว่ามาใหม่นะผมก็เห็นเพิ่งแบบพี่องค์พี่เอกแคทนี่นะครับนะฮะก็วันนี้เราก็จะมาลองเล่นกันดีกว่านะครับนะฮะ perk ที่เราใช้ก็มีทั้งหมด3 perk เองนะครับเพราะว่าผมจะเวลแค่13นี่ครับสำหรับ Deathslinger นะ perk ก็จะมีหัวเกียร์นะครับมีเสียงเรียกร้องของพยาบาลนะครับเสียงอู้อี้ของข่มขืน ประมาณนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับ perk นะครับ basic เลย เราเป็นนี่ไหมความเร็วในการดึงปืนก็โอเคนะโอเคขึ้นเลยนะครับจะได้แบบไวๆนะอาจจะเป็นโอเคเอาไปครับผมนะโอเคไม่พูดมากทำเพลงเรามาเล่นกันดีกว่านะครับผมนะดีจะเกมมายคราฟไปเล่น Dead by Daylight โอเคครับทุกคนในที่สุดเราก็จะหาห้องเจอสักทีนะครับนะฮะก็วันนี้เราอยู่กับใครบ้างครับอยู่กับ จุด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 ก็อะไรอ่ะมินาโตะมินาโตะหรือมินาโตะมินาโตะมีนาโตะมินาโตะน่าครับไป let's go ดีกว่านะครับกดสักทีรอห้องน้ำมาทุกคนผมรอไปประมาณครึ่งชั่วโมงได้มั้งโอเคครับมาเราเริ่มอยู่หน้าเกมแล้วนะครับนะฮะก็บอกเลยว่า Dead by Daylight เนี่ยผมไม่ได้เล่นมานานมากนะครับทุกคนนะฮะแล้วก็ตัวละครเนี่ยตัว Slinger เนี่ยผมเล่นแค่2รอบเองนะครับนะฮะก็คือเนี่ยรอบที่2นี่นะครับตั้งแต่เล่นมาเนาะ ก็จะแบบเล่นกระจอกกระจอกบอกจริงก็ขออภัยนะครับนะฮะโอเคให้แต่แบบนี้เล็กอยู่นะพูดถึงนะครับ แบบนี้ basic basic เลยนะครับนะฮะหลายคนน่าจะเคยเล่นข้างบนมีคนปั่นไหมมีนะฮะน่าจะอยู่ฝั่งซ้ายนู่นครับทุกคนฝั่งนู้นหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้มีไหมไม่มีนะครับไม่มีตอนนี้ผู้รอดชีวิตเขาน่าจะจับมือจับกุ้งจับขาจับแขนคุยกันอยู่นะครับ โอ้ยอยู่ไหนกันนะเจ็บคอก็เจ็บคอนะครับ อยู่ไหนโอ้ยมีคนระเบิดด้วยแหละทุกคนครับมีคนระเบิดด้วยแหละอยู่ไหนวิ่งออกซ้ายครับผม ปับหนึ่งคนครับเรียบร้อยดึงมาจับแทงมาหนึ่งทีครับผมวิ่งไปไหนวิ่งออกซ้ายลงขวาวิ่งไปแล้วตอนนี้วิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้วยังไงครับเจ็บท้องครับผมตอนนี้ปวดขี้ครับปวดขี้ครับไม่ใช่ปวดขี้ครับปวดท้องว่าไปทีนึงอ๋อทำไมเขาวิ่งอย่างนี้ล่ะ เมื่อกี้ผมมีคนอยู่ข้างหลังนะครับเมื่อกี้ใช่ปะ มีคนลงไม้นะฮะแขวนก่อนแล้วกัน เพื่อความไวนะฮะเมื่อกี้ห้องใต้ดินหรือเปล่าข้างล่างใช่ไหมใช่ด้วยนะครับ ห้อง VIP เลยนะเมื่อกี้มีคนลงไม้ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ทุกคนเห็นปะก็จะเห็นนะฮะมีคนมีไม้ตรงนี้ไหมไม่มีโอเคลงได้ครับ มีคนเปิดกล่องข้างล่างด้วยเปิดกล่องข้างบนผู้ผิดเอ้าเขาซ่อมเครื่องเดิมไม่ใช่เขาโดดหน้าต่าง แผนไปก่อน ไปครับ อยู่ขวามือนะครับทำแกล้งระเบิดจริงหรือระเบิดเล่นก็ไม่รู้อ้าวมีคนอยู่ตรงนี้ด้วยครับคนนึง มีรอยเท้านะฮะ พังก่อนดีกว่า เรียบร้อย พังไม้ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเขามาเล่นกันครับไม้เนี่ยเป็นสิ่งอันตรายของเดสลิงเลยนะครับ เพราะว่ามันนั่นแหละครับที่ผมพูดไปนะ มันช่วยในการทำให้ผู้รอดชีวิตเนี่ยบังได้ในดิ้นได้เนาะประมาณนั้น ก็ซ่อมทางไหนกันอะ ไม่ได้น่าจะซ่อมนะ เพราะน่าจะลงไปช่วยกันแล้วตอนนี้ ดูเครื่องนี้ก่อนเครื่องซ้ายมือโอเคมีคนลงไปแล้วนะเมื่อกี้เห็นปะตัวเหลืองหัวละล้นนะครับ โอเคเราไปรอเขาดีกว่านะครับรอปากถ้ำเลย โอเคมาแล้วเราตีคนไหนก่อนตี เราตีคนหัวเหลืองก่อนตีหรือว่าไงดีนะ แตกหนึ่งครับโอเคผู้หญิงสีดำยังไม่ขึ้นไปนะเสื้อดำ แต่ว่าเสื้อดำอยู่ในตู้อยู่แถวนี้แหละทุกคน เอ้าเสื้อดำเอ้าเดี๋ยวนะทำไมคนเยอะจังเลยมันไม่มีแค่นี้ไม่ใช่หรอ โหในมีในตู้นี่ไงในตู้จริงด้วยอ๋อแน่ น้องดำน้องชื่อเขาชื่ออะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้ละ ทำไมเขาช่วยกันเยอะจังมีคนโดดลงมาทับหัวไหมเฮ้ย เสียงในตู้หรือเปล่าวะผมได้ยินนะปั๊บเอ้าเจอเฉยเลยเอาพี่โลน พี่โลนอะไรเนี่ยทำไมพี่โลนแอบในตู้อย่างนั้นล่ะเสียงมันได้ยินนะ ห้องวีอีกแล้วหรอฝั่งนี้แล้วกันครับขึ้นยากดี แต่เมื่อกี้ขึ้นไปผมได้เสียงผู้หญิงไว้ทุกคน ไหนวะ เฮ้ย ตู้นี้หรือเปล่าไม่มีแต่ผมได้เสียงจริงนะทุกคนโอเคเขาฮิวเสร็จแล้วเอ้ยทำไม Nurse Calling ผมไม่เด้งอ่ะ เขาอยู่แถวนี้สินะ ผมได้ยินเสียงอะ ตอนแรกอะคือผมหูแว่ววะ ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเราไปหาอีกคนนึงอะอีกคนนึงที่มาปั่นอยู่นะครับเราปล่อยให้เขาเล่นกันบ้างดีกว่านะครับ เราไม่เฝ้าเนาะ โอเคเราไปหาเครื่องที่เขาได้ปั่นอยู่นะครับเครื่องไหนวะเนี่ย ฝั่งนี้ไม่น่ามีครับฝั่งนู้นแน่เลย น่าจะข้างบนบ้านหรือเปล่าไม่ก็ซ้ายมือนู้นนะครับ เราไปหาเขาบ้างดีกว่านะครับเราเฝ้าไม่ดีนะเราให้เขาเล่นกันบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปมันสั้นไม่ใช่หรอกนะไม่หนุกไม่หนุกไม่หนุกหนาด บนบ้าน ไม่มีใครปั่นด้วยนะเขาปั่นกันตรงไหนเนี่ยหรือเขาไม่ได้ปั่นเลย5เครื่องนะเพื่อน เฮ้ยเครื่องนี้มีคนปั่น ฮันแน่เอ้ยยิงไม่โดนเอายิงโดนนี่ว่านึกว่าไม่โดนนึกว่าไม่โดนแต่ความจริงแล้วยิงโดนยิงโดน ไปช่วยเพื่อนเหรอวิ่งไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวไอ้น้องดำเมื่อกี้ไปไหนอ้าวอีกคนนึงปล่อยคีย์บอร์ดไปแล้วฮะ กลับที่เดิมไหม เฮ้ยไปไหน ซ้ายหรือขวาเอาอยู่ฝั่งนี้ครับ เอ้าไม่หลบด้วยเอาอะไรเนี่ยทำไมผู้รอดชีวิตคนพวกนี้เขาไม่หลบกันเลยครับท่านผู้ชมครับผมงงมากงงจริงๆ งงแบบตัวใจโจใจจ่อ ห้องใต้ดินนี่มันแขวนไม่ได้หรอมั้งเนาะโอเคเขาอยู่ฝั่งนู้นนะครับทุกคนดูไว้นะครับเขาน่าจะเดินมาช่วยละ เห็นปะเมื่อกี้เห็นออร่านะครับผมเอาเบอร์เห็นออร่าไปด้วยเนาะ มา ฮึบโอ้โหเล็งเยอะไปเล็งเยอะไปเล็งเยอะไปเมื่อกี้เล็งเยอะไปไม่ใช่เล็งเยอะไปคาดเยอะคาดไปเยอะคาดไปเยอะคาดเยอะไป ฮึบโอ้โหอันนี้ก็คาดไปอีกไม่ใช่พับจี อยู่ไหนเอ่ยน้องๆอ๋ออยู่นี่ทะลุมาทำไมครับ เขาคิดว่าเขาจะออกขวาหรือซ้ายครับทุกคน ฮึบ โอ้โหไม่โดนครับขี่เยอะไปอีก ไปไหนจะไปไหนใส่ตุนก่อน จะเอ้ยโอ้ยไม่ทันโอ้พี่สโคปยากเหมือนกันนะเนี่ยมันไม่ใช่ขี้ขวาแล้วมันได้เลยนะครับมันต้องแบบมีนิดหนึ่งเนาะเป็นชะลอชะลอ คิดว่าจะแอบพี่อะน้องคิดว่าจะแอบพี่เหรอน้อง เขาจะเล่นไม้แน่เลยอะ ไม่เล่นซะด้วยมาไปไหนวิ่งไปไหน ไปแล้วครับเขาวิ่งแอบหลังหินไปแล้วฮะ เขาคิดว่าเขาเนียนจากผมเหรอผมว่าไม่เนียนนะ เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหมได้อยู่อะจึ๊บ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  หมดแล้วอะทุกคน ผมว่าเกมเดียวไม่น่าจะพอนะสำหรับคลิปหนึ่งนะฮะโอเคเรียบร้อยครับแห้งหนึ่งครับดึงเลยดึงก่อน น่าจะ2เกมครับคลิปนี้ แต่ว่าผมได้คะแนนน้อยแน่เลยทุกคนครับเพราะว่ามัน <laughs> ผมจบไวไปอะผมไม่ได้ให้เขาวิ่งกันเลยอะ ไปแขวนก่อนแล้วกัน ไป นี่เรียบร้อยที่หลังอย่ามาแจมเจ้ากับพี่นะน้องนี่ปุ๊บ ประมาณนี้นะครับ โอเคทุกคนเกมนี้น่าจะจบแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูคะแนนกันดีกว่านะครับ let's go เราได้คะแนนมาทั้งหมด 15,000 เองเหรอ <laughs> ไม่คุ้มเลยอ่ะไปอีกสักตาครับทุกคนมาทุกคนเริ่มแล้วโอ้แล้วด่านนี้ด้วยไอ้ด่านแบบคลองนู่นคลองนี่ผมเบลอเลยผมไม่ค่อยชอบด่านนี้นะครับเพราะว่าผมมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าผมมองเห็นแล้วคนหนึ่ง ทุกคนเห็นเหมือนผมไหมข้างหน้ามีคนหนึ่งครับตรงนู้นครับ บอกเลยรอบเนี้ยเป็นตี้แบบตี้อะไรนะเขาเรียกเป็นตี้แหละตี้ฝาแฝด3คนนะฮะ เจอแล้วคนหนึ่งอ่ะเมื่อกี้เห็นนะ ฉันเห็นนะเอาไปไหนแล้วอยู่นี่ครับผมไม่รู้ว่าไปไหนครับเจอหนึ่งฮะได้ถึง2หรือเปล่า ไม่อยู่ใกล้เพื่อนเลยเหรอไม่เกิดใกล้เพื่อนเลยเหรอ แล้วด่านนี้จะฮุกยังไงให้โดนวะเนี่ยสลิงเนี่ย ไปไหนแล้ววิ่งนู้นแล้ว ฮุบ ไม่โดนเซ็กคนซิกแซกซิกแซกมาครับผม มาเพื่อนฉันให้นายวิ่งไปก่อนนะฮะผมให้เขาวิ่งไปก่อนนะครับ เฮ้ยโดนด้วยโอ้โหคนแม่นช็อตนี้โดนได้ไงยาขอร้องวิ่งมาโอ้โหพังก่อน โอ้ยสตันไป1 วิเลยครับ ไปไหนแล้วเพื่อนไปไหนแล้ว วิ่งไปไหนอะ เอาเขาวิ่งไปขวานะครับซ้ายเดี๋ยวไม่ใช่ไปขวานะครับ อยู่แถวนี้แหละทุกคนน่าจะไม่ไกล เสียงน่าจะได้ยิน ไปไหนนะ ไหนเอ่ย แถวนี้แหละทุกคนผมว่านะ ไม่ก็บนเขา ไม่ได้ยินอ่ะทุกคน เดี๋ยวฝั่งนู้นเขาปั่นเครื่องเสร็จด้วยทุกคนเห็นปะข้างหน้าจะมีคนที่วิ่งอยู่นะครับ โอเคเขาไปขวามือนะครับเราก็รอเลย เราวิ่งไปหาเขาดีกว่านะไม่รอดิ โอเคเห็นคนป่วยแล้วข้างบนครับ เห็นคนเจ็บแล้วฮิวไหมมี Nurse Calling นะ เฮ้ยเอาค้าง ทุกคนครับเน็ตหลุดเฉยเลยฮะเมื่อกี้ โอ้โหเน็ตผมหลุดเมื่อกี้เน็ตผมหลุด เดี๋ยวปล่อยตัวนี้ก่อนหาตัวที่เจ็บก่อนดิ ตามเลยก็ได้ไหนก็ไหนไหนนะตามเลย เมื่อกี้เน็ตผมหลุดเมื่อกี้เน็ตผมหลุด เมื่อกี้เนี่ยผมรูดเอาวิ่งจุกวิ่งจุกเอาเจ้าล้มไม้จริงด้วย วิ่งไปขวา ก็อุ้ยไม่โดนซิกแซกขวาขึ้นไม้ต่อ วิ่งขึ้นไม้ต่อจริงด้วย โอเคเขาไปขวาครับ วิ่งกลับ ไปไหนเอ้าแล้วทำไมมีคนนึงเอ้าทำไมมีคนล้มอ่ะ อ๋อเขาโดนไอ้นั่นใช่ไหม เขาโดนไอ้นั่นผมล้มนะฮะเขาเลยนะมันจะมีหลอดใช่ปะเวลาโดนฮุกปะ น่าจะใช่นะครับไม่รู้หรือเปล่าเพราะว่ามีคนนึงเขาล้มไปแล้วไม่ยอมแบบไม่ยอมหายเจ็บไม่เดี๋ยวผมรู้สึกผมต้องปล่อยตัวนี้ไปเนี่ยเอ้ยหาทางออกไม่เจอ โอ้โหแล้วหลุดด้วยข้างหน้ามีคนฮิวกันอ่ะเอาตัวฮิวก่อนไหมข้างหน้ามีคนฮิวกันก่อน เอาตัวฮิวก่อนแล้วกัน1 2 3ปึ๊บแตกหนึ่ง ได้ถึงสองเปล่า โอ้วิ่งกันเลยเมกโทมัสเมกโทมัสเต็มเลยตรงนี้มีแต่เมกโทมัสมีแต่ เมกโทมัสไม่แต่เมกโทมัสนะฮะโอเคเราปล่อยเขาเจ็บไปก่อนแล้วกันเราอุ้มก่อน ไปให้เขาเล่นยากขึ้นนะฮะ มีแต่เมกโทมัสนะฮะตีเมกโทมัส ตรงนี้มันออกไงเดี๋ยวทุกคนผมหาทางออกไม่เจอเนี่ยเจอละ <coughs> หลงได้ไงวะเมื่อกี้มาวางแขวนก่อน เขาน่าจะไปคิวขวาเบอร์นะครับเมื่อกี้เห็นอยู่แบบใช่หรือเปล่า นี่ไงทุกคน เมื่อกี้มีคนยิงกันตรงเนี้ยไอ้คนเจ็บอะเนี่ย ไม่ใช่คนเจ็บนี่คนเจ็บอยู่นี่ คนเจ็บอยู่นี่เราเลยคนเจ็บไปก่อน เราเลยคนเจ็บไปก่อน มาดิเพื่อนไปไหนขอทีนึงเบาๆขอทีนึงเบาๆ โอเคมีคนอยู่ขวามือนะครับเมื่อกี้เห็นอยู่เราแขวนคนนี้ก่อนแล้วเราค่อยไปล่าคนที่เจ็บต่อนะครับ โอเคไป เจ็บสองตอนนี้ แขวนฮุกตรงอ้าวฮุกตรงนี้ก็มีนี่หว่านะไปทุกคนเราต้องรีบแขวนเสร็จแล้วก็ไปรีบ ไปล่าคนต่อไป เขาน่าจะไปช่วยกันแล้วผมไม่เดา จริงด้วยอ้าวไม่ช่วยกันเหรอ เขาอยู่อ้าวโอเคช่วยดิช่วยดิช่วยดิดึงนะดึงนะ ดึงนะเพื่อนบอกแล้วดึงนะดึงนะดึงนะตอนนี้เขาช่วยเสร็จแล้วครับทุกคนผมแขวนคนนี้ก่อนแล้วกันแขวนไหนฮุกเดิมแล้วกัน ฮุกเดิมดีเปล่าฮุกเดิมแล้วกันนะครับ อีกคนหนึ่งเขา stage 2แล้วคนที่โดนแขวนอยู่ ไปหนึ่งเพื่อนอย่าเพิ่งหลุดอย่าเพิ่งหลุดขอร้องนายหลุดไปแล้วรอบนึงหรือเปล่า อย่าขอก่อนนิดเดียวนิดเดียวโอเคได้อยู่ โอเค เขาน่าจะไปยิงกันตรงซ้ายมือนะครับนี่ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ตรงนี้เลยไม่ต้องฮุกไม่ต้องฮุกเอานี้ก็ได้เอาขวาก่อนขวาโดนฮุกไปแล้วรอบนึง ตีเลยครับไอ้คนนึงอยู่ไหนอยู่ข้างหลังครับ ผมต้องยิงให้โดนผมต้องยิงให้โดนผมต้องยิงให้โดน ยิงโดนด้วยเกินไปคนคนนี้ เกมจบไวมากเกมนี้ จบไวมากล้มหมดครับทุกคนโอ้โหเกมไวมากครับเกมนี้ฆาตกรตัวนี้มันโกงจริงเลย นะครับทุกคนผมเอาไปแขวนเลยแล้วกันนะไม่ให้เขาเล่นกันแล้วนะครับให้เขาแต้มน้อยแล้วกันจะแรงตกนะครับเอ้ยเรานี่ก็ เกินไปนะ ไปวางไปเลย เราไปหาคนที่ล้มต่อแล้วกันครับอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย แถวนี้ใช่ผมจำได้นะครับ อ๋ออยู่ตรงนี้เลยครับไปมาอุ้มแล้วเพื่อนรัก ฉันมาอุ้มนายแล้วนะฮะเกมไวมาก เอาไปแขวนฮุกไหนดีนะโอ้แล้วฮุกโคตรไกลเลยครับแต่ละอย่างน่าจะหลุดปะเนี่ย โหน่าจะมีการวิ่งต่อนะฮะรอบนี้วันนี้ ฮุกข้างหลังก็มีนะ โอ้โหไม่มีฮุกเลยเหรอแถวนี้ ฮุกโคตรไกลครับทุกคน หัวต้องมีการวิ่งกันจับอีกรอบหนึ่งว่ะ แน่นอนครับน่าจะหลุดน่าจะหลุด หลุดแล้วโอเควิ่งกันจับรอบหนึ่งฮุกไกลมากครับด่านนี้ วิ่งไหน เอาวิ่งมาทางนี้เฉยเลยเอาแล้วโดนดิเอาอะไรเนี่ยทำไมเขาไม่วิ่งหนีผมล่ะ ฮุกใกล้ๆก็มีไปไกลทำไมวะเนี่ยไปครับทุกคนฮุกนี้แล้วกัน ไปหมดแล้วครับ <coughs> เอ้านี่เพื่อนนี่ว่ะนี่คนที่โดนไปแล้ว ฮุกข้างหน้าแล้วกันนะครับไกลแต่ใกล้ไกลแต่ใกล้เคียง ไปครับ ไปแขวนให้หมดแขวนให้หมด ไปเพื่อนโดนไปเลยแขวนไปเรียบร้อย หมดอย่างไวเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โหนะฮะบอกเลยว่าผมไม่ได้เก่งอะไรนะทุกคนผมว่าตัวละครมันอาจจะโกงไปนะครับหรือว่าผู้เล่นเขาอาจจะใหม่เกินไปเพราะว่าผมแรงประมาณ19นะทุกคนโอเคนะครับก็โอเคก็สำหรับคลิปนี้แล้วกันนะถือว่าหอมปากหอมคอด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนใครชอบเกม Dead by Daylight อย่างนี้อีกหรือว่าอยากให้ทำอีกในอนาคตนี่นะครับหรือว่าคลิปหน้าอยากทำอีกอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนบ๊ายบายครับผม ไปละ ตึงตึงนึง ดูหน้าตาเขาสิแบบตาสีฟ้านะน่ากลัวน่ากลัวนะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับแต่ไปไหน 17,000ก็ดีกว่าตาที่แล้วนะ